ฮัลโหล ก่อนวิดีโอนี้จะเริ่มขึ้นนะครับผมจะมาประชาสัมพันธ์นะกิจกรรมที่ผมกำลังจัดอยู่ในเพจตอนนี้อยู่นะครับก็คือกิจกรรมทายผลในรอบ Play-in นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมมีโค้ด skin 2 skin นะครับ ทั้งหมด 50 skin เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Nightbringer Tryndamere นะครับ แล้วก็ Crime City Nightmare Syra นะครับ เงื่อนไขง่ายๆนะครับ ก็แค่ให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปทายผลนะครับในเพจผมนะครับ ก็สามารถเข้าไปได้นะครับตามลิงก์ใน description ในคลิปนี้นะครับผม ซึ่งถ้าใครตอบถูกหมดนะครับผมก็ได้ไปเลยครับผมสำหรับ Nightbringer Tryndamere หรือไม่ก็ Crime City Nightmare Syra นั่นเองนะครับขึ้นอยู่กับแต่ละวันนะของรางวัลเนี่ยหลายคนจะบอกว่าเฮ้ยมันยากชิบหายเลยพี่ใครแม่งจะตอบถูกหมดวะนะครับทายก็ยากอยู่แล้วนะครับไม่เป็นไรครับถึงแม้ว่าวันไหนจะไม่มีคนทายถูกนะฮะทั้งหมดเนี่ยอีกวันหนึ่งผมจะเพิ่มรางวัลเข้าไปอีกเท่านึงนะครับเช่นสมมติวันนี้ผมจะแจก 5 skin ใช่ไหมแต่ว่ามันไม่มีใครตอบถูกเลยนะครับก็พรุ่งนี้ผมจะเพิ่มเป็นแบบแจก 10 skin ไงสุดยอดไหมครับผมใจดีขนาดนี้นะฮะต้องรีบเข้าไปร่วมกิจกรรมกันแล้วนะครับโอเค ต่อเลยนะสำหรับวิดีโอในวันนี้ World 2021 ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ 1 วันนะครับผมก็คือรอบ Play-in หรือว่าเมื่อวานนะครับวันนี้เป็นวันที่2นะครับแต่ผมว่าจะมาอัดคลิปสักหน่อยนะครับเพื่อเป็นไกด์ให้คนดูนะครับดูได้สนุกยิ่งขึ้นนะครับก็คือการทำ tier list หรือว่าการจัดลำดับของทีมในรอบ Play-in นะครับว่าทีมไหนเนี่ยมันดูน่าเชื่อถือหรือว่าดูเก่งกว่าชาวบ้านเขานะครับเพื่อให้ง่ายต่อการทายผลทั้งในเกมนะครับกับทั้งในเพจของผมเอง บอกเลยว่าเมื่อวานเนี่ยผมก็ได้พากย์ไปแล้วดูไปแล้วนะครับเรียกได้ว่าโพยแตกกันเป็นแถบนะครับเราอยู่ในหน้าเว็บไซต์นะฮะ World 2021 Tier List นะครับผมจะเริ่มจาก Play-in ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่า Group Stage มันยังไม่เริ่มนะครับจะเริ่มอีกทีก็คืออาทิตย์หน้าเลย 10 ทีมในรอบ Play-in นะครับผมจะเริ่มจาก BYG หรือว่า Beyond Gaming นะฮะ BYG เนี่ยเข้ามา Worlds ครั้งแรกนะครับฟอร์มเมื่อวานนี้เรียกได้ว่าโอ้โหแตกหนักสาหัสเลยนะฮะ <laughs> ผมจะจัดให้เขาอยู่ใน tier ว่า C นะฮะ <laughs> ใจร้ายไปปะวะนะฮะก็ไม่รู้อ่ะผมก็เห็นมานะครับการเล่นของเขาเนี่ยคือโอเคแหละตามชื่อชั้นเนี่ยมันดูเหนือกว่าชาวบ้านเขาอยู่นิดนึงนะแต่ผมมองแล้วเนี่ยทั้งการสื่อสารหรือว่า skill play เนี่ยอาจจะไม่ไหวหรือเปล่าพอเวลาเจอทีมแบบแข็งๆที่มีแผนชัดเจนกว่านะครับเมื่อวานก็เห็นกันชัดนะสำหรับที่เจอกับทีมกาลาซาตารายนั่นเองนะฮะจากตุรกี ถัดมาครับผมมันที่ C9 นะฮะ Play in ทีมที่ 2 C9 เนี่ยเมื่อวานผมก็เห็นค่อนข้างชัดเจนแล้วนะผมว่าผมน่าจัดให้เขาอยู่ใน tier A แล้วกันนะฮะทั้งแผนทั้ง skill play ทั้งการ execute นะผมว่าเขานิ่งกว่ารอบมันก่อนแล้วกันนะฮะพูดกันตามตรงก็เลยจัดให้เขาอยู่ใน tier A ถัดมาครับผมทีมจากญี่ปุ่นนะฮะ Detonation Focus Me Gaming ผมว่าจุดอ่อนของทีม DFM นะครับคือผมว่าเขาเล่นช้าไปว่ะแผนต่างๆเนี่ยผมว่ามันอาจจะไม่ค่อยสู้กับทีมใน Worlds ได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าในการเล่นระบบ Best of One เนี่ยหรือว่าเจอกันรอบเดียวเนี่ยคือมันต้องใส่สุดอะคือมัวแต่จะมาฟาร์มหรือว่ามัวแต่ที่จะมาคิดแผนเพื่อที่จะจบเกมท้ายเกมผมว่ามันอาจจะช้าไปหน่อยนะครับผมก็เลยจะจัดให้อยู่ใน tier ที่ต่ำกว่า Beyond Gaming ละกันนะฮะคือแหละถ้าไปดูมาเนี่ย DFM เขาชนะมาแล้วใช่ไหมในเมื่อวานแต่ผมให้ต่ำกว่า BYG เพราะว่า BYG เนี่ยเขามีความ อยากจะสู้นะครับวิ่งสู้ฟัดมากกว่า แต่ DFM คือเขานิ่งนะครับ <laughs> ถัดมาครับผมกาลาซาตารายนะฮะเมื่อวานนี่เขาเนี่ยเล่นได้โหดจัดๆนะฮะหยุดไม่อยู่จริงๆโมฮิโต้นะป่าของเขาเนี่ยที่เล่นได้ดีมากนะครับการรองเขาเนี่ยมีเป้าหมายตลอดเรียกได้ว่าค่อนข้างดุดันแล้วกันนะครับผมจะจัดให้เขาอยู่ใน tier A นะฮะเท่าๆกับ C9 เลยแล้วกันนะครับผมต้องดูกันเพราะเมื่อวานเขาเล่นเป็นแค่วันเดียวเองนะฮะแต่ว่าชนะมา2เกมเลยนะ มีโอกาสที่จะเข้าเป็นที่ 1 หรือว่าที่ 2 ในกรุ๊ป B เลยก็ว่าได้นะฮะทีมนี้ ต่อกันมาครับผมทีมจากเกาหลีนะฮะ seed 4นะครับผมฮานว่าไลฟ์นะถ้าจะไม่ผิดนะ seed 4เมื่อวานเราก็ได้เห็นนะฮะเรียกได้ว่า มีช็อตแบบพลาดเยอะมากนะฮะโทวี่เป็น mid lane ที่คนเขาชมกันมากเลยนะฮะก่อนเข้ามา Worlds พอเวลาเห็นเล่นจริงเนี่ยผมว่าดูเหมือนเขาจะเล่นยากไปหน่อยนะไม่รู้ว่าทั้ง meta หรือว่าสไตล์การเล่นของทีมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเข้ากันหรือเปล่าในช่วงวันแรกของ Play In ผมก็เลยอยากจัดให้เขาอยู่ใน tier B แล้วกันนะฮะผมว่าเขาอาจจะเล่นพลาดเยอะไปหน่อยนะครับตามที่เห็นในวันแรกอาจจะโมโหนะเฮ้ยทำไมทีมเกาหลีที่อยู่ tier B วะพี่ก็ตามที่เห็นนะฮะตามสภาพถัดกันมานะฮะกับ Infinity นะฮะจากลาตินอเมริกานั่นเอง ผมว่าทีมนี้เนี่ยค่อนข้างมีความแปลกใหม่ในการ draft และการเล่นแล้วกันนะครับด้วยประสบการณ์แหละนะครับที่อาจจะน้อยไปหน่อยถ้าเทียบกับทีมอื่นๆยกเว้นทีม GS กันนะครับ GS นี่เหมือนไปซุ่มซ้อมจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ INF หรือว่า Infinity เนี่ยคือเรื่องการทำแผนให้ออกมาได้ตามที่คิดไว้เนี่ยผมว่าอาจจะระดับเดียวกับ DFM เลยนะ ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ในการตัดสินใจบางอย่างนะในเกมที่เห็นมาในวันแรก ก็เลยไปครับ tier D แล้วกันนะฮะ LNG Esport จากจีนนะฮะได้เห็นกันไปแล้วนะครับคือทีมจาก LPL เนี่ยค่อนข้างที่จะน่ากลัวมากเลยนะครับผมคิดว่าการ บ้าพลังหรือว่าการ fight ของเขาเนี่ยคือเขาเข้าสุดค่อนข้างมั่นใจแล้วกันในการเล่นในแต่ละ play ของเขาเนี่ยรวมถึงการ draft ที่มีเป้าหมายชัดเจนนะครับเข้ากับ meta ใหม่ทัน meta นี้ได้แบบค่อนข้างอาจจะนำด้วยซ้ำนะสำหรับทีมนี้อาจจะเป็นทีมที่ได้เข้ากรุ๊ปแบบนอนมาเลยนะครับน่าจะได้ที่อันดับที่1นะผมก็เลยให้อยู่ใน tier S บวกหรือว่า S plus ไปเลยละกันนะฮะ Red Canids ทีมจากบราซิลนะฮะเข้ามา Worlds ครั้งแรกสำหรับ Red Canids คารุนกา ผมว่าทีมบราซิลเนี่ยเขามีจุดเด่นคือเขา ค่อนข้างคล้ายกับทีม GS แต่ว่าเรื่องแผนเนี่ยผมว่าเขาอาจจะค่อนข้างสู้ไม่ได้นะกับทีมระดับ Tier A ดังนั้นผมก็อาจจะให้อยู่เท่าๆกับ BYG แล้วกันนะครับผม คือ skill play เนี่ยผมไม่แปลกใจผมไม่สงสัยเลยนะสำหรับ skill play ของเขา แต่เรื่องการทำออกมาให้ตามที่คิดตามแผน draft เนี่ยอาจจะยังไม่ได้ดูดีสักเท่าไหร่ ถัดกันมาที่ Peace โอ้โห จากลีกโอเชียเนียนะฮะพีซเนี่ยโอเคแหละเขาได้แชมป์ในลีกโอเชียเนียมาใช่ไหมครับ แต่ปัญหาคือเขามีการเปลี่ยนผู้เล่นนะครับ หรือว่าเอาผู้เล่นมา stand in แทนก็คือวิซิชาชีตำแหน่ง top lane เนื่องจาก top lane ของเขาเนี่ยติดปัญหาวีซ่าก็เลยมาไม่ได้เขาเป็นคนจีนนะ top lane ของทีมพีซเนี่ยก็นั่นแหละนะครับมา Worlds ไม่ได้ แล้วการเปลี่ยนผู้เล่น หรือว่าเอาผู้เล่นที่ไม่เคยซ้อมมากันมาก่อนเนี่ยมันอยู่ในทีมเลยเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยไหวว่ะมันไม่ค่อย work ว่ะทั้งการจูนทั้งการความเข้าใจในการคุยกัน หรือว่าการเล่นเนี่ยผมว่าอาจจะเทียบกับทีมอื่นๆใน Play-In เลยไม่ได้นะ แต่ผมก็เลยอยากจะให้เขา tier F แล้วกัน <laughs> โอเค ผมให้ D แล้วกันนะฮะผมว่าเขายังมีลูกบ้าแอบอยู่เยอะนะสำหรับทีมนี้ แค่อาจจะขาดเรื่องของแผนในการทำความเข้าใจการคุยกันในระหว่างเกมนะครับ ก็อยู่tier D แล้วกัน ทีมสุดท้ายเนี่ยฮะใน Play-In นะครับก็คือ Unicorns of Love นั่นเองนะฮะเมื่อวานเคยเห็นกันไปชัดเจนเลยนะครับว่า โอ้โห การ draft ตัวเนี่ยผมว่ามันแปลกๆนะฮะตั้งแต่เกมแรกยันเกม 2 เลย ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจที่จะแย่งตัวบางตัวมาจากทีมฝ่ายตรงข้าม แล้วเอามาเล่นเองแล้วเอามาสลับเลนเพื่อ flex อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ดีแหละ ถ้าในเกมเนี่ยเขาทำได้จริงตามที่คิด แต่เท่าที่เห็นเนี่ย Unicorns of Love นะครับ เหมือนจะไม่ได้อยู่ในช่วง prime time หรือว่าช่วงที่เขาอยู่ในฟอร์มที่ดีเหมือนกับช่วงปีก่อน เล่นก็ค่อนข้างช้านะ ในการเจอกับ DFM ในเกมแรกของเมื่อวานเนี่ยก็เห็นได้ชัดเลยว่า DFM เล่นช้าแล้วนะครับ Unicorns of Love ก็ยิ่งเล่นช้ากว่าอีกนะครับผมกับการรับตัวที่อาจจะไม่เข้ากับทีมหรือเปล่านะครับแผนอาจจะไม่ค่อยเหมาะกันหรือเปล่าสำหรับในการแข่ง Worlds กับทีม Play-In ผมก็เลยให้เขาไปอยู่ใน tier F แล้วกันนะฮะ แต่ก็ไม่แน่นะครับเขาอาจจะ step up หรือว่าไปแก้ไขปัญหาก็เป็นได้นะ แต่ผมก็ยังมั่นใจว่าเขาน่าอยู่ tier F แล้วกัน <laughs> โอเค มาดู list กันใหม่ดีกว่านะครับ LG นี่ผมให้ S plus เลยนะครับ S เหรอ ผมว่า S นี่ผมว่าให้ C9 นะ ดีกว่าย้ายดีกว่านะให้ S B Hanwha Life นะครับ ต่ำไปหรือเปล่า ผมว่าไม่ต่ำว่ะ เพราะว่าดูจากเมื่อวานนี่ โอ้โห ลูกพี่เดฟเขาหลุดตำแหน่งแบบบ่อยจัดๆนะครับผม ถ้าแก้ไม่ได้ก็น่าจะอยู่ใน tier ต่ำกว่านี้นะสำหรับ Hanwha Life tier C ครับ BYG Red Canids ครับเขาต้องพิสูจน์ตัวเองอีกเยอะเลยนะครับ ในรอบ Play-in อีกประมาณสัก 2-3 วันนะฮะ ถ้าเขาทำได้ก็อาจจะขยับไปถึง tier A ได้นะครับ แต่ดูทรงแล้วเนี่ยผมว่าแผน BYG เนี่ยค่อนข้างน่าทำไม่ได้ว่ะเพราะว่าในลีก PCS ก็เห็นกันมาแล้วนะว่าเขามีแต่ลูกบ้านะครับผม Red Canids ครับ ก็มีแต่ลูกบ้าจริงๆครับ เท่าที่เห็นมาก็เลยชนะ Infinity มาได้ tier D ครับ DFM Infinity กับ Peace เนี่ยผมว่าควรที่จะต้องเอาสักหน่อยนะฮะ DFM ผมให้ tier D เพราะว่าเขายังอยู่ในการเล่นแบบช้าแล้วกันนะฮะใจเย็นเกินไปนะครับผม ถ้าเจอทีมอย่าง GS หรือว่าC9 MG ผมว่าน่าจะไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะครับ Infinity ผมว่าไม่ค่อยไหวนะฮะ Peace ครับ ตามที่ว่าไปนะฮะ มีการเปลี่ยนตัวลงมาใน Worlds Play-In เลยนะครับ ก็ผมว่าค่อนข้างยากครับในการที่จะกลับขึ้นมาอยู่ใน tier แบบระดับ B ถึง A ได้นะฮะ tier F ครับ Unicorns of Love ผมก็ไม่อยากจะให้เขาอยู่ tier สุดท้ายนะ แต่ปัญหาคือ มันเห็นชัดเกินไปครับ เกมแรกอะโอเคแหละว่าเขาอาจจะพลาดบ้างนะครับ การรับตัวการเล่นนะครับ แต่ว่าพอเกม 2 เห็นชัดๆเลยนะว่าเขาไม่ได้เล่นเลยดีกว่านะครับ ค่อนข้างที่จะตามเกมไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นแค่รอบ Play-in นะครับ ยังมีอีกหลายทีมเลยที่รออยู่ในรอบ Group นั่นเอง หรือว่า Main Stage นะครับ ก็ผมจะมาทำใหม่อีกรอบนึงนะครับ เพราะว่าถ้าทำไปเลยเนี่ยผมว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมากเกินไปนะครับผม โอเค ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ารับชมในคลิปนี้นะครับ ขอให้สนุกกับการรับชม Worlds 2021 นั่นเองนะครับผม ถ่ายทอดสดทุกๆ 6 โมงนะฮะ ปีนี้ 8 คู่ต่อวันในรอบเก็บคะแนนนะครับผม แล้วก็รอบ Play Off ก็ 6 โมงเหมือนเดิม แล้วก็เป็นโบ 5 ก็ติดตามเราชมกันได้นะครับผม พากย์ไทยมีทุกวันนะครับผม อย่าลืมดูกัน วันนี้ลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่กันในวิดีโอหน้าครับ บ๊ายบาย